ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะนั่นก็จะมาดูดวงนะคะ ให้กับชาวธาตุลมนะคะ ในวันนี้นะคะ คลิปสามารถดูได้ เอ่อ ตลอดไปเลยนะคะ เป็นคลิป timeless นะคะ มีผล หนึ่ง เดือนนับจากวันที่คุณเปิดดูนะ คลิปนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเป็น general reading เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าฟังอะไรแล้วรู้สึกไม่ดีหรือจิตตกก็โยนทิ้งไปนะคะ ธาตุลมมีราศีลัคนาอะไรบ้าง ก็ไปเช็คกันดูเลยนะคะ ใต้คลิปเลย สำหรับวันนี้นะคะ ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัย แล้วก็ดูได้ทุกๆสถานะนะคะ เราจะอ่านเป็น energy โดยรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้น อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกแย่หรืออะไรที่ฟังแล้วทำให้แบบ จิตตกนะคะ ก็โยนมันทิ้งไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าความรักนะคะของชาวธาตุลมเป็นยังไงนะตอนนี้ ความรักชาวธาตุลมค่ะ สถานการณ์ความรักชาวธาตุลมเป็นยังไง ทุกๆสถานะเลย นะคะ Seven of Wands Reverse นะคะ Justice นะคะ Hangman นะคะ แล้วก็ Four of Wands ไพ่ใบสุดท้าย The Moon นะคะ โอเค สถานการณ์นะคะของชาวธาตุลมในตอนนี้นะ ดูเหมือนกับว่าคุณเนี่ยคือแบบ กำลังตัดสินใจนะ คิดอยู่ คิดอยู่ลังเลใจหนักมากว่าแบบอยากลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่งอะ คือในที่นี้เนี่ยก็คือแบบดูดูอยู่นะ ก็แอบหลงแอบชอบใครบางคนนะคะ แต่สำหรับคนบางคนนะ แต่ไม่กล้าบอกไม่กล้าพูดนะ แล้วก็ไม่กล้า ไม่กล้าแบบ ไม่กล้าไปสานความสัมพันธ์นะ แต่ว่าตอนนี้คุณแบบ เหมือนคุณ ไม่มีกำแพงแล้วอะ เมื่อก่อนอะคุณอาจจะเคยมีกำแพงกับกับความรักนะ แต่ตอนนี้คือแบบคุณรู้สึกเหมือนแบบคนคนนี้มาทลายกำแพงของคุณอะ ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ สามารถที่ จะมีความรักกับคนคนนี้ได้นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของความที่แบบ อยากจะได้คนคนนี้นะ แต่ว่าคิดอยู่นะ ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ อันนี้นะคะเป็น energy โดยรวมสำหรับคนที่แอบชอบนะ ส่วนสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในตอนนี้เนี่ยเหมือนกับแบบ คุณลดกำแพงลงมาเพื่อที่จะให้เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณมากขึ้น ให้มาทำความรู้จักคุณมากขึ้น ให้มาแบบ สานสัมพันธ์กับคุณได้มากขึ้นนะ คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะ แต่ว่าในตอนนี้ในช่วงเวลานี้เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์คลุมเครือมากเลย อยากจะไปต่อแต่ว่า เป็น energy ของความที่แบบเอายังไงดีสับสนในตัวเองนะคะ ส่วน energy หนึ่งนะคะสำหรับคนโสดที่ไม่มีคู่กรณีนะ คนโสดเนี่ยคุณก็รู้สึกได้ว่าแบบ ในตอนนี้ช่วงเวลานี้อะ มี energy ของความสวยอยู่ในตัวคุณนะคะ เด่นสง่ามากนะ คนโสดชาวธาตุลมคือเด่นอะ คือดูดีนะคะ ออร่าความแบบความดูดีจับอะราศีจับมากนะคะ แล้วก็มี เอ่อความมั่นคงในชีวิต ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก มีเกณฑ์นะคะที่จะได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ สิ่งของใหญ่ๆอะ ในช่วงสามสิบวันนี้นะคะ ใช่สิ่งของใหญ่ๆที่แบบเป็นความมั่นคง เป็นความมั่นคงในเรื่องของที่ดินนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ ในเรื่องนี้มันมันจะแบบเด่นมากๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักคนโสดนะ ก็ยังแบบ มีเข้ามาให้เลือกคิดๆอยู่ แล้วก็พยายามที่จะแบบทลายกำแพงของตัวเองลงนะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายที่พยายามคิดว่าพยายามจะลดกำแพงลงอ่ะ ก็คือฝ่ายที่จะไปแบบจีบเขาอ่ะ คือคุณก็แบบพยายามที่จะทำลายกำแพงของเขาลงไปนะคะ แล้วก็พยายามทลายกำแพงที่แบบ ที่คุณ ไม่สามารถที่จะเข้าใจและยอมรับตัวเองในบางส่วนได้นะคะ คุณพยายามที่จะลดส่วนส่วนนั้นลงมาเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในตอนนี้มันโอเค นะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ที่มันดีอยู่แล้วในตอนนี้ คือมันก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะมีการพัฒนาไปถึงการสร้างบ้านอยู่ด้วยกัน หรือว่าการแบบอาจจะไม่ได้แต่งงานนะ แต่อาจจะมีการย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันเลยนะคะ หรือว่าอาจจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มองไปความสัมพันธ์นะค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็หนักแน่นนะ แต่ว่ามันอาจจะมีความคลุมเครืออยู่บ้างในบางเรื่องนะคะ มันก็เลยแบบ คิดอยู่ว่ามันควรจะไปในทิศทางไหนดีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ แล้วปัญหาความสัมพันธ์ของคุณมันอยู่จุดไหนเนาะ ขอดูหน่อยค่ะว่าปัญหาความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนะคะ ปัญหาความสัมพันธ์ความรักของชาวธาตุลมอยู่ที่ตรงไหนคะ Two of Wands นะคะ Six of Pentacles นะคะ Ten of Swords นะคะ Reverse อ่า ปัญหาของคุณในตอนนี้นะ คุณกำลังมองที่อนาคตนะคะ ว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาจะชอบเราเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าไม่รู้ว่า แผนที่วางไว้ในอนาคตมีกันและกันเหมือนกันหรือเปล่า นะ แล้วก็อาจจะดูเหมือนกับว่าแบบ กำลังคิดอยู่ว่าความสัมพันธ์ในอนาคตอ่ะมันจะเป็นไปได้ไหม นะคะ ทุกสถานะเลยความสัมพันธ์ในอนาคตมันจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้หรือเปล่า และเขาจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า มีการให้ที่ได้รับเท่าเทียมกันหรือเปล่า นะคะ นี่ปัญหาเนาะก็คือเป็นความคิดในอนาคตอะ เราก็เนี่ยค่ะ Eight of Pentacles นะคะ เราก็ Justice Reverse เราก็เนี่ยโอกาส โอกาสแต่เขาจะตอบรับโอกาสจากคุณหรือเปล่า หรือว่า หรือว่าคุณ หรือว่าแบบเขาจะให้โอกาสคุณหรือเปล่า ในในความสัมพันธ์นี้คุณกลัวว่าจะถูกปฏิเสธนะคะ หรือว่าคุณกลัวว่า สำหรับคนโสดนะ คุณกลัวว่าคนที่เข้ามา จะรู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เล่นๆนะ คุณก็เลยไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกออกไปนะคะ ส่วนสำหรับความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ มันก็เป็นแบบ มันเหมือน โอกาสที่จะตัดสินใจอะ อืม จะมีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเหมือนไม่มีโอกาสได้ตัดสิน เพราะว่าบางความสัมพันธ์เป็นรักสามเศร้ารักซ้อนเนาะ คุณก็ต้องเข้าใจว่า มันอาจจะไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ อยู่แล้วแน่ๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำเนี่ยไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไม่ใช่ธาตุน้ำสิ เอาใหม่ เอาใหม่ ในความสัมพันธ์ของชาวธาตุลม ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับชาวธาตุลมหน่อยค่ะ ชาวธาตุลมเป็นยังไงบ้างคะ ความสัมพันธ์คำแนะนำเนาะ The Moon นะคะ เด้งเก่งจัง The Moon ค่ะ Nine of Pentacles นะคะ Eight of Swords สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือค้นหาตัวเองให้เจอค่ะ ค้นหาตัวเองเข้าถึงตัวเองให้ได้นะคะ เราก็เพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองนะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ ทำยังไงก็ได้นะ ตอบสนองความสุขของตัวเอง ยิ่งตัวเองมีความสุขเท่าไหร่นะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองมากเท่าไหร่นะ คนที่ เออเขาตามคุณน่ะ เขาก็จะตามคุณไปตลอด แล้วคนที่คุณตามเขาอยู่อ่ะ เขาก็จะอาจจะเปิดใจให้กับคุณก็ได้ นะคะ มันก็ชัดเจนนะ คุณต้องชัดเจนกับความสัมพันธ์นะคะ ถ้ามีความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งอ่ะ ก็ลุยไปเลย นะ ชัดเจน ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วก็ชัดเจนกับทุกๆสถานะ คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาเป็นอะไรกัน และเป็นได้แค่ไหน และทำอะไรได้แค่ไหน คือบอกขอบเขตอย่างชัดเจน ไม่เช่นนั้นแล้วมันอาจจะมีปัญหาตามมาภายหลังนะคะ โอเค มีอะไรอีกไหมคะ Nine of Swords นะคะ Four of Wands นะคะ แล้วก็ Hangman นะ ก็คือว่า บางครั้งบางทีอะค่ะ ความคิดมากมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ คือแบบ ก็ลองเปิดใจพูดคุยกับเขาดูนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะมีเหตุและผลในตัวเองเสมอ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ถ้าคุณคิดว่ามันแบบถ้ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์เชิงซ้อนหรือว่าไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้า เราสองสามคนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีแค่คุณและเขาอะ ลองดูค่ะ ลองพูดคุยกันดูนะ ถึงแบบความคิดความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อไป นะคะ คิดให้เยอะคิดให้มากกับความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง เช่น มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์รักสามเศร้า เราสามคนหรือเขามีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วยังไม่ได้หย่าขาดจากครอบครัวของเขานะคะ คิดดีๆนะ Four of Wands ขึ้นมาบอกนะคะว่าบางครั้งบางทีนะคะ บางความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะพัฒนาและไปต่อได้นะคะ ถึงขั้นได้แต่งงาน มีครอบครัว มีลูกด้วยกัน เป็นไปได้ แต่ว่าคุณจะต้องคิดดีๆ ว่าจะเอายังไงต่อไป คุณจะต้องคิดดีๆ เพราะว่าหนึ่งมันอาจจะมีความต่างในเรื่องของสถานะ ทางสังคมแล้วก็สถานะแบบหลายๆอย่างอะทั้งทางการเงินนะคะ แล้วก็ศาสนาความคิดวัฒนธรรมอะไรที่แตกต่างกันสูงมาก มันอาจจะทำให้มันมีปัญหาภายหลังได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจตัวตนของกันและกันจริงๆนะคะ ลองศึกษาตัวตนของกันและกันก่อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ ไปนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันก็อาจจะเป็นไปได้หรือไม่ได้สำหรับคนบางคนที่แบบมีความคิดต่างกันอยู่คนละขั้วบางคนเป็น introvert แล้วก็ไปรักกับ extrovert อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการจัดการอารมณ์ที่แตกต่างกันนะคะ การแสดงออกทางความรักที่แตกต่างกัน แล้วก็การจัดการตัวเองที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันจำเป็นที่จะต้องปรับทั้งสองฝ่าย มันไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งที่จะต้องปรับ หรือว่ามันอาจที่จะไม่จำเป็นที่จะต้องปรับ แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องเข้าใจกันและกันนะคะ ใช่ มันอาจจำเป็นที่จะต้องเข้าใจกันและกันแล้วเดินมาคนละครึ่งทาง ไม่ใช่แค่ฝ่ายฝั่งคุณหรือฝั่งเขาหรือว่า เอ่อ หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะว่าความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะทำอะไรอะค่ะ ต้องคิดดีๆว่ามันจะไปกระทบใครบ้างนะคะ กระทบในที่นี้เนี่ยไม่ใช่กระทบความรู้สึกอย่างเดียวนะ มันจะต้องไปกระทบกับแบบ การทำงาน การเงินหรือชีวิตของเขาอะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลในตัวเองเสมอนะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบสามารถกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe นะคะ แล้วถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีนะคะ มีประโยชน์สามารถกดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามได้เลยนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะ คอมเมนต์มาได้นะ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นโดยที่ไม่ตัดสินกันนะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าเจตนานี้ทำให้เพื่อทำเพื่อให้คุณรู้ เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นเหตุและผลกันเท่านั้น มันไม่ได้เป็นการ judge ว่าใครเป็นอะไรยังไงดีไม่ดีเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม หรือเป็นการเบลมว่าปัญหามันเกิดที่คุณหรือเป็นหรือใครอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่นะ เป็นการที่จะทำให้รู้ว่าปัญหามันอยู่ที่จุดไหน ควรที่จะแก้จุดไหน แล้วก็ เป็นการบอกสถานการณ์โดยรวมเท่านั้น โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้นะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย